ตากผ้า เสื้อกันหนาว ทันแห้งอยู่หรอก ซักทุกวันใส่ทุกวัน <laughs> แดดดี มีวันนี้แหละ ที่ว่า ช่วงบ่ายไม่หนาว เมื่อวานนี้หนาวแค่วันเดียว จริงราวตรงนี้ก็เป็น ตากผ้าได้ แต่ทีนี้ไม่ได้หาไม้แขวนไม่รีบรีบเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทันแดด แดดกำลังดี แดดช่วงบ่าย เสื้อกันหนาว หลายตัวอยู่ ใส่จนๆกันไป เอา อันนี้ลงไม้เดี๋ยวจะดำ ต้นอะไรนี่ตัดไม่ออก มาค่ะมา วันวันหนึ่งไม่ใช่น้อยเด้อ เสื้อผ้าก็ ใส่ครั้งเดียวซักเลยไง ก็ทำงานอย่างเงี้ยต้อง ใส่แล้วก็ซักเลย เปื้อนดินเปื้อนทราย ถ้าเราไม่ ใส่รอบสองไม่ได้หรอก เดี๋ยวคัน ลมแรง ทันแห้งอยู่เลย ทันแห้งทันแห้งทันแห้งอยู่ ถ้ามัวแต่หาไม้แขวนนะช่วยจะแขวนช่วยจะตากช้าไปอีก เวลามีน้อย ทำคนเดียว อยู่คนเดียวไง ถ้าบ้านอยู่ด้วยก็ยังว่าได้ช่วยกันอยู่ ให้หมดเสื้อกันหนาว <laughs> วันนี้ใส่4 ตัว 5 ตัว ถ้าไม่งั้นก็หนาวหนาวหนาวมากๆ หนาวจริงๆ ไหนล่ะ แรกต้องหาเสื้อกันหนาวก่อน นี่น่ะ นี่มันเดือนมกราคมยังไม่ทันสิ้น น่าจะเดือนกุมภานี่ก็ ความหนาวก็จะ ไม่มากแล้วนะ ความหนาวหายไปความร้อนตามมา โทรศัพท์ก็จะร้อนตามไปด้วย <laughs> นั่นแหละ ไม่มีความพอดีเลย นี่ก็หมุน ทำเวลาทำเวลา ทำเวลาจ้ะทำเวลา จริงไม้แขวนก็มีอยู่ข้างล่าง แต่มันไม่เยอะนะ ฮะไม้แขวน ตากยังไงก็แห้งแดดดี แดดแดงมาก ก็ แดดยังเป็น หวัดมีน้ำมูกอยู่ วิดีโอนี้ก็ เหมือนเดิม ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ที่แวะเข้ามา ชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ ขอบพระคุณ มากๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มีท่านใดเข้ามาแล้วก็ กดเลิกกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเด้อ กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เขาจะใส่ไม้แขวนจานนี่ ไม่เสร็จง่ายหรอก ผ้ามีเยอะ เหลืองๆนี่ก็เสื้อพ่อบ้าน จะซื้ออุปกรณ์ วัสดุก่อสร้างมาต่อเติม หน้าบ้าน หลังบ้านครัวบ้างอะไรบ้าง นี่แหละ ทางร้านวัสดุ ไม้ให้ใส่ ทำงาน ช่าง คนละตัวละตัวเจ้าของบ้านสองตัว ช่างก็เป็นคนแนะนำให้ไปซื้อร้านนู้นร้านนี้เด้ ให้ช่าง ด้วย เรามาอยู่ใหม่เนาะ ถ้าช่างไม่แนะนำไปร้านตรงนู้นตรงนี้ ก็ไม่รู้จะไปตรงไหน ช่างก็ช่างข้างบ้านนี้แหละ ไม่เชื่อฉันหรอก หาลูกน้องจะมาสองสามคน ทำหน้าบ้าน ทำครัวทำอะไรพร้อม หมดแล้ว เสื้อคนที่ตากมันเยอะ โอ้แล้วหมวกนี่จะไปสวมตรงไหนแล้วนี่เนาะ หมวกคนเก่ง <laughs> ลูกสะใภ้คนโตนั่นแหละซื้อให้ ตั้งแต่ปีอยู่ที่แรกโน่น ซื้อ เนื่องวันปีใหม่ <laughs> ให้แม่ได้สวมใส่ น้องนกน้องนก ตรงนี้เหลือหน่อย เดี๋ยวมาตัดทางนี้ มีส่วนที่เหลือ นี่ นี่เห็นไหม เกต้นเราจะไม่ถอดยอดอีกไงจะไม่แตกยอดโอ้ เราทำ วิธีเดิมดู เผื่อยอดใหม่ออก ออกยอดใหม่มาก็จะ มีดอก ติดลูกอีก นั่นแหละประมาณนั้นเนี่ย อันนี้ นี่ใส่ปุ๋ยไว้แล้วเนี่ย